สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะเนี่ยนะคะ
แผ่นสุดท้ายจะตัดอีกเลย
เช้านี้นะคะเรามาชม
แผ่นสุดท้ายตัด
ลุงทำงานอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่
ก็คลุกไปคลุกมาแล้วก็เข้าที่นะ
จมูกมันน่ะ เพราะว่า
เนี่ยนะคะ เราก็มาดูนะคะ ก็คุณลุงทำงานนะคะ
แกมารอดแปะที่นะ
ในเช้านี้ก็ทำบันไดนะคะ เอฟซีนี่นะคะบันได
มันมันเหยียบมันแปะที่หัว หน่อยเลย
อันแรกนี้เลยนะคะ ก็อยู่ด้านหน้าองค์เศียรนะคะ
เห็นปะ
นี่เรามาชมกันเลยนะคะ
เข้าใจอยู่ป่ะ
ก็เข้ากันกันแล้วนะพี่ แล้วก็ใส่น้ำ
วันนี้นะคะก็มีน้องอดิศรเสื้อผ้าไปนะคะ ช่างดำสตอรี่นะคะ
ต้องแป๊บเดียวก็เป็นหรองานอ่ะมันไม่ได้หนักหนาสาหัสหรอกเราดูมันหนักแต่มันไม่หนักอ่ะ
ก็มาช่วยนะคะในวันนี้นะคะ
ทำงานต้องรอช่างปูนอยู่แล้ว เรียกผสม จ่ายปูนเดินปูนเรียกเดินปูน
เดี๋ยวเรายกของไปตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้แม่เดี๋ยวเราไปยกของไปวาง
ที่เหนื่อยสุดคือช่างนั่นแหละ ว่าต้องอยู่กับที่ตลอดช่าง เราจะทำงานตลอดแต่ คนผสมปูนไม่เหนื่อย ของเอมนี่แหละ
ไอแรงดันน้ำพี่ ค้างเพราะว่ามันหัวมันน้อยไง ปล่อยทิ้งไว้พี่
เพราะว่าทุกขั้นเนี่ย มันเก้าขั้นก็อันนี้เก้าอัน ได้สองแล้ว ตัวนี้เอากี่เซนข้างดำ ตัวนี้ตัดไม่ค่อยก่อนหน่อย เอา
อ๋อ
ใบตีบ่เนี่ย
เอา
เอาตัวนี้ก็ได้บนนี้เอาตัวนี้ละ
ปล่อยเลยพี่
ไม่หยิบหรอกไม่หยิบหรอกเอาเลยไม่ต้องตัดหรอก
เอาน้ำไว้ผสมปูนก็ได้
ตีไป
ผมว่าน่าจะได้แล้วนะ
หาอะไรหดร่องเอา
ไป
ไปหาอะไรให้หน่อย
เดี๋ยวเรา ใส่น้ำนะครับ
อืม
ทางนี้
แน่นตัดที่เก่า จะไปหาอะไรลองเอา
พี่เจอกวาดไปให้สุดเลยเดี๋ยวผมค่อยกวาดกลับมา กวาดไปกองฝั่งพี่แล้วเดี๋ยวผมกวาดกลับมาแล้วกวาดอยู่สองสามรอบก็ได้
รับลูก พาลูกไปใช่ไหมเนี่ย กลับมาที่เรื่องทีเลยนี่มัน
เอาสูงๆเลยพี่กวาดขึ้นไปสูงๆเลย เออเดี๋ยวผมกวาดกลับมาเพราะว่าพี่ต้องเอาขอบลงไปด้วย เดี๋ยวพี่เสือบังคับผมก็ปาดกลับหน้าอีก
ยังยังครับ
เดี๋ยวจะกลับวันนี้บ่ หึ ยังบ่
อืมเอาหลายแล้วพักผ่อนก่อน
อีกสักหน่อย เราก็หยอดไปเรื่อยๆ
แต่มันน้อยลงจะกับมาตัดเพิ่ม บ่ให้กระเบื้องมันขาด
เลย ปูนๆไปเลยพี่ ว่ากวาดกันมาก็ได้ ผมอยากเร็วนะ
ได้หรือเปล่า
ได้แล้วครับ
รูปนี้เอาไปใช้พวกเจ้าเลย ค่อยไม่ใช้ค่อยอยากให้กระเบื้องค่อยแห้ง เอาไปทำร่มพวกเจ้าเลย เพราะว่าค่อยอยากให้กระเบื้องมันตากแดดแล้วมันแห้ง จะได้ไว
น้ำน้ำครับ
แห้งแล้วจะได้ขึ้นไปปูไว เอาไปใช้พวกเจ้าเลย มันมันแดดพวกเจ้าเลย เบื้องตากแดดมันแห้งไว
ท่านไหนครับพี่ป่ะครับ
ตีนเจ้าแล้ว
กดก่อนกดก่อน
มาเด้อมาเด้อจิมเด้อ
เป็นเงินเป็นทองย่นลงนั่นเลย ย่นลงนั่นเลย
ครับตอนนั้นก็ผมฟ้องเปลี่ยนขึ้นมา ขอดู หย่อนลงเลยที่ทานเขาเนี่ย การเกิดการอธิษฐาน
ไปแม่ไปห้ามไปห้องน้ำ มันสีเดียวกันเนาะนี่นะ ร้อยนึง ตุ้มหูผ้าทองเหมือนกันสิ
พ่อจะต้องเอาใหญ่มาก ให้มันเข้า เป็นแกนเราให้ มาลายเหมือนกันหมด สวยขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ ดูนี่ดูพี่นางยิ้มเลย รอป้านะล่ะเดี๋ยวป้ามา
นก ขอน้ำให้นก
นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ที พี Skin นะคะ ครีมบำรุงผิวหน้า เซรั่มบำรุงผิวหน้า เจลล้างหน้า ซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคน เสื้อปูปริจิตสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็ ที พี Coffee นะคะ แล้วก็ ที พี โกโก้นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ สวยนะคะ เอฟ ซี วันนี้นะคะ ดูท้องฟ้านะคะ มีลายตัดด้วยนะคะ อืม นี่นะคะ ลุงก็ทำบันไดแล้วนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ก็ทำทางทิศตะวันตกนะคะ วันนี้ก็ทำทางทิศตะวันออกค่ะ นี่สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ